สวัสดีตอน4โมงเย็นครับมาตั้งแต่9โมงกว่าร่วมได้กลับครับโรงพยาบาลมื้อนี้นะครับเนาะ บรรยากาศ การหาหมอที่ศรีเอ้ยอุทุมพรเนาะโรงเรียนแดงครับกำลังเลิกโรงเรียนโอ้โหมีซอยละลายทรัพย์ด้วยกันนะครับอยู่นี่ <laughs> น่าฮักเนาะเออครับบรรยากาศนะครับ โอ้มีร้านแม่ค้าแม่ขายมาผมจอดรถไปซอยนี้นะก็เลยเห็นบรรยากาศก็เลยเออ อยากถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เห็นถึงบรรยากาศโรงเรียนแดงนะครับนี่ บรรยากาศตอนเลิกเรียนเนาะ ครับครับมื้อนี้มาตั้งแต่9โมง4โมงแลงนะครับเฟื่องฟ้ามารักษาเป็นโรคเพิ่มโรคไปเรื่อยๆอายุหลาย <laughs> ทางนี้คือทางอำเภอครับ กำลังเลิกโรงเรียนนะบรรยากาศนะครับ ไป บรรยากาศนะครับ เดินเซาะทางมา รักษา พยาบาลก็เลย เห็นซอยละลายทรัพย์ <laughs> อยู่ในรถขาโรงเรียนแดงก็เลยมาถ่ายบรรยากาศเนาะครับเนาะให้เบิ่งเนาะ บรรยากาศหลังเลิกเรียนครับ มาไปเฟื่องเฮาเฮ็ดหยังกัน
หาเฮ็ดหยังกันน่ะ
เล่นเกมเล่นเกม
เล่นเกมบ่น่ะ ต้องไปถามคนบ่แล้ว
<laughs> พอไปยังดอกนะครับ เลิกโรงเรียนแล้วนะครับ บ๊ายบาย เพิ่นมีความสุขกันเด้นี่เพิ่นซื้อของกินของอยากเนาะ
มาเล่นน้ำม่วนอยู่ล่ะ
อ่ะ กลับบ้านครับบัดนี้โอ้ใช้เวลาพอประมาณนะครับเนาะมาตั้งแต่เช้าก็อ่อนล้าเบิดเลยครับเนาะ มาตั้งแต่9โมง9โมงครึ่งบ่
9:30
ก็เพิ่งแล้วประมาณ4โมงเนาะแดดไปแห้งบัดนี้มื้อนี้แดดแห้งได้ฝนบ่ตกไปครับไปหารอต่อตัว4โมงแต่ว่าก็เมื่อยอยู่ครับมื้อนี้คอแห้งเบิดเลย โอ้ขุดน้องๆหนูๆ กำลังเลิกเรียนเนาะ ก็ยังบ่ทันจบนะครับนี่มาอีกเดือนหน้านะครับโรคประจำตัวหลักก็มีอยู่แล้วบัดนี้ก็มาโรคนี้อีกเนาะโอ้ เห็นว่าจังซี่ก็โรคหลายเด้อครับขี้โรคนะครับ บรรยากาศ สิเลิกโรงเรียนเนาะนะครับ หาหมอแต่เช้าจนถึงหน่อยโรงเรียนก็ว่าได้นะครับเนาะเอาคือวิถี ของคนบ่สบายนะครับเนาะเพิ่น ผู้ทำงานก็หนักคือกันเด้ผู้รับรักษานะ เมื่อยคือกันนะครับ มันอยู่ที่ระบบเนาะอยู่ที่งบประมาณบ่แม่นอยู่ที่คนบริการเด้คนบริการมันเคยเต็มที่เบิดนั่นล่ะ นะครับ มันอยู่ที่ระบบนะคนมันหลายอำเภอมันใหญ่นะครับ ก็ต้องมา ใส่เวลาแน่นะครับบ่แม่นแต่เฮาผู้เดียวก็แบ่งกันเนาะไปหา รักษาเจ้าของนะครับเดือนหน้าค่อยว่ากันอีกเนาะซื้อของกินก่อน ไปแอนไปทางคุณ โอ้มันสิรถติดสมองออกมาทางนี้ อุทุมพรบ้านเฮาเนาะนะครับเส้นหลังโรงพยาบาลนะครับนี่เส้นนี้ เด็กน้อยก็กำลังเรียนทั้งเด็กน้อยใหญ่เด็กน้อยหน่อยนะครับนี่ผู้ปกครองกำลังมารับ เอาก็มาพอดีเวลานะก็เลยเอาแออัดแน่นะครับนี่จะเห็นการจราจรช่วงนี้นำหน้าเอา ที่จริงเพิ่นก็บ่แม่นทางออกมาดอกผมมาจอดรถไว้แถวนี้ <laughs> อ๋อมันบุบเดียวครับคือคักอยู่แป๊บเดียวบ่คือในกรุงเทพดอกครับบ้านเฮา แป๊บเดียวนะครับก็ ไหลไปเรื่อยๆขยับไป นี่ครับบรรยากาศหลังโรงเรียนแดงโอ้เส้นนี้บ่ติดนะครับติดก็อาจสิทั้งหน้าน้อยๆนะเพิ่นมาขยับเพิ่นมาวนรถนะผู้ปกครองนะครับเอาเป็นบรรยากาศ เดินทางกลับบ้านหลังจากหาหมอมื้อนี้นะครับอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับข้างหน้าคือนั่นแหละครับสี่แยกหลังอำเภอนะครับเนาะ